ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้
ทัวร์ลงพุงครับกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับคุณก็มาได้ยิ่งมีความสามารถเนี่ยเอามาโชว์แลกอิ่มได้แบบน้องก๊อฟวันนี้เลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้เขาบอกคุณจะมาโชว์ความสามารถในรายการ
ใช่ครับ
เล่นกีตาร์
ไม่ใช่ครับ
ร้องเพลง
ไม่ใช่ครับ
ขับจักรยาน
ยังไม่ถูกครับผม
ยังไม่ถูกเหรอตกลงคุณมาโชว์อะไรอ่ะ
ครับผม มาโชว์การบิดลูกโป่งครับ
อ๋อบิดลูกโป่งเป็นลูกต่างๆเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
มีรับงานรับจ็อบอะไรไหม
ก็มีครับใช่
เอาแล้วเวลารับจ็อบแต่งตัวงี้เหรอ
ไม่ใช่ครับ ก็แต่งเป็นตัวตลก วาดหน้าด้วย
อ๋อ เดี๋ยวเราให้เขาเปลี่ยนชุดเป็นตัวตลกดีกว่าแล้วเขาบิดลูกโป่งให้ดูหน่อย
ครับ
โอเคไหม
โอเคครับผม
งั้นเปลี่ยนชุดเลยครับเปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยแล้วอ้าวทำไมคุณไม่แต่งเต็มเลยอ่ะ
กลัวคนจำไม่ได้ครับ
โอ้ยออกทีวีกลัวคนจำไม่ได้แล้ววันนี้อยากกินอะไรครับ
ใช่ครับ อยากกินพวกโอโทโร่เนี่ยผมชอบอาหารญี่ปุ่นไงโอโทโร่แพงนี่คำหนึ่งก็แพงครับผมไม่มีปัญญาซื้อกิน
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดให้รับรองนี่ได้กินอาหารญี่ปุ่นเนี่ยเต็มเซตเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมว่าบิดให้ผมดูไม่มีอะไรคุณบิดให้ลูกค้าเลยดีไหม
ได้ครับผม
ผมว่าไปบิดแจกลูกค้าในร้านเลยดีกว่างั้นไปชมการบิดลูกโป่งของน้องก๊อฟครับแล้วเดี๋ยวไปดูว่าวันนี้เนี่ย Aroi Sushi เขาเตรียมอะไรให้ทานครับ
โชว์แลกอิ่มกับโบโซกอฟบิดลูกโป่งบิดไปทางซ้ายอ้าวบิดไปทางขวา บิดไปบิดมาแล้วก็บิดพร้อมๆกัน <laughs> เฮ้อเป็นรูปหมาเป็นดอกไม้พลิ้วไหวมากโอ้โหโชว์ได้ขนาดนี้เอาไปเลยชุดใหญ่โอโทโร่ตามคำขอตี๋อ้วนชวนหิวจัดให้ วันนี้ครับตามคำขอของน้องกอล์ฟจะได้ทานโอโทโร่เซ็ตชุดใหญ่จากร้านอร่อยหรือ Aroi Sushi ที่รวมซาชิมิเนื้อปลาเกรดพรีเมียมอย่างโอโทโร่เนื้อส่วนท้องของปลาทูน่าส่วนที่มันที่สุดดีที่สุดและแพงที่สุดซะด้วยและยังมีชูโทโร่อูนิหรือไข่หอยเม่นกุ้งหวานท้องปลาแซลมอนโอ้โห ของเด็ดๆอีกเพียบยังครับยังไม่หมดของแถมในเซตนี้ก็ดูดีดูดีมีทั้งหัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วโฟกาชิ้นโตปลาไหลย่างซีอิ๊วชิ้นใหญ่ๆและสลัดปลาดิบเนื้อปลาก็สดสดตบท้ายด้วยโลแคลิฟอร์เนียรวมนานาชนิดกินหมดน้ำหนักคงขึ้นหลายโลเสิร์ฟกันขนาดนี้คุ้มค่าโชว์ละน้องเอ้ย
จัดเต็มเลยนะฮะวันนี้นี่สำหรับน้องก๊อฟนะครับตรงนี้เนี่ยมีชุดโอโทโร่เซ็ตนะครับ
เต็มที่ครับผม
5,000 บาทตอนนี้โปรโมชั่นนี่เขามีของแถมให้5อย่างด้วยนี่หัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วมีปลาไหลมีโฟกา มีเซ็ตตรงนี้ต่างหากนะฮะนี่แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในเซ็ตโอโทโร่นี้นะครับตอนนี้โปรโมชั่นเหลือ 2,900 เองนะคุณผู้ชมมาทานบุฟเฟ่นะครับในราคา 570 บาทเนี่ยถ้าเกิดว่ามาทาน 6 คนนะเขาจะให้ lobster ฟรี 1 ตัวพาครอบครัวมาทานได้หรือถ้าเกิดคุณมาคนเดียวในราคา
ครับผม
570 บาทเนี่ยคุณก็มาเลือกได้ว่าจะทานนี่โฟกาปลาไหลหรืออะไรเนี่ยเลือกได้อย่างละ1ชิ้นเขาแถมให้พร้อมแล้วหยิบตะเกียบเลย
อ๋อ อ่า
มา รายการนี้นะครับเปิดโอกาสให้นะครับรีบสมัครเข้ามาเลยนะครับกติกาไม่ยากเลยครับคุณผู้ชมเป็นใครก็ได้นะครับสามารถมาทานแบบน้องก๊อฟได้แบบนี้ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ของจริงไหมครับ
ของจริงมากๆครับผม <laughs> ครับผม
เคี้ยวขนาดนี้คงไม่จริงแล้วมั้งครับนะฮะไปดูกติกาเลยครับ
เพียงถ่ายรูปกับผลิตภัณฑ์ดีโดชนิดใดก็ได้แล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนโพสต์มาทางข้อความหน้าแฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวหรือส่งมาตามที่อยู่นี้แล้วมากินฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับร่วมสนับสนุนโดย เข้มข้นดีดีดีโดเฟรชโก ยาหม่องตราถ้วยทองและยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง Quality Express Call Center 1606
วันนี้ครับขอบคุณ Aroi Sushi มากเลยนะครับหรือว่า Aroi Sushi นะครับคุณผู้ชมแวะมาชิมได้เลยร้านนี้ของเขาดีจริงๆนะครับร้านอยู่ไหนครับ
อยู่ตึกทูทองหล่อครับถนนเพชรบุรีตัดใหม่ตรงข้ามโรงพยาบาลกรุงเทพครับสังเกตง่ายๆ
เปิดกี่โมงฮะ
เปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่มครับผม
ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับนอกจากนี้ทางร้านยังบริการข้าวฟรีซุปฟรีน้ำฟรีเติมได้ไม่อั้นนะครับผม
โอ้โหแล้วบุฟเฟ่ต์ล่ะฮะ
บุฟเฟ่ก็มีครับมี2ราคา 399และก็570นะครับช่วงนี้โปรโมชั่นทั้งเดือนก็คือมา4ท่านจ่ายแค่3ท่านนะครับผม
ครับ ว้าวคุณผู้ชมรีบมาเลยนะครับวันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์น้ำหวานเข้มข้นดีโดเฟสโก้นะครับมอบไปทางร้านเนี่ยไว้ทำเครื่องดื่มอร่อยๆด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ